สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง หลายท่านน่าจะเคยชมคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นทองหลางน้ำในสวนทุเรียนของ IFARM ไปบ้างแล้ว วันนี้ IFARM มีคลิปพิเศษ เป็นคลิปกรณีศึกษาจากเจ้าของสวนทุเรียน ที่ปลูกทุเรียนแล้วต้นทุเรียนเกิดมีปัญหาและตาย เจ้าของสวนทุเรียนจึงแก้ด้วยการปลูกต้นทองหลางน้ำ เป็นคลิปสั้นๆ แต่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
วันนี้พาชมสวนค่ะ แปลงนี้เป็นสวนทุเรียนนะคะ แล้วเราก็มีการปลูกทองหลางในแปลงทุเรียนแปลงนี้ เนื่องจากว่าในแปลงนี้เนี่ยปัญหาของทุเรียนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของใบเหลือง แล้วก็โรคแมลงลง เราก็เลยเอาต้นทองหลางเนี่ยมาใส่ในแปลง ใส่ระหว่างต้นนะคะ เนี่ยลักษณะของตรงเนี้ยหนึ่งต้น น่าจะห่างอยู่ที่ประมาณสักสามเมตรค่ะ เนี่ยระหว่างต้นห่างประมาณสามเมตร อันเนี้ยต้นทองหลาง อันนี้ต้นทองหลาง แล้วก็อันนี้ต้นทุเรียน เดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาค่อนข้างมากในแปลงนี้ เราก็เลยนำทองหลางเนี่ยมาปลูกเป็นทองหลางก้านแดงนะคะ เป็นทองหลางที่ตัวนี้เป็นต้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะชำมาค่ะ ไม่ใช่ต้นที่ปลูกเม็ดนะคะ ตัวนี้ต้นชำมา อายุของต้นทองหลางต้นนี้อยู่ที่ประมาณสักห้าถึงหกเดือนค่ะ ที่ปลูกไว้ เอามาแก้ปัญหาในแปลงในแปลงนี้ นี่ระหว่างทุเรียน เดิมทีทุเรียนต้นนี้เนี่ยค่อนข้างมีปัญหามาก ใบเล็กและไม่โตนะคะ เราก็ปลูกระหว่างต้น นี่ต้นหนึ่ง นี่เราปลูกระหว่างต้น ปลูกระหว่างต้นค่ะ มีต้นทองหลาง เดี๋ยวเรามาดูแสงให้ผลแสงนิดนึง นี่ทองหลางก้านแดง ต้นนี้ต้นทุเรียนต้นนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ เพราะเราปลูกในตอนนั้นเนี่ย เราปลูกในระยะที่หลุมลึกนะคะ ปลูกไม่ได้ยกโคก และค่อนข้างมีปัญหา เดี๋ยวมาดูต้นทองหลางต้นอีกต้นหนึ่งที่ปลูกระหว่างต้นเหมือนกันค่ะ ต้นนี้นะคะอ่ะถ้าจะเห็นลักษณะทองหลาง ทองหลางกับต้นทุเรียนนะคะ นี่ทองหลาง ระยะกับต้นทุเรียนอ่ะ อันนี้ต้นทุเรียนนะคะ อันนี้ต้นทองหลาง แล้วก็ทุเรียนต้นนี้ก็ไม่โตเหมือนกันค่ะ ในแปลง แปลงนี้ค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างเยอะ ก็เลยเอาทองหลางมาแก้ปัญหาในแปลง เนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ย น่าจะทองหลางน่าจะเลยไปสักสองเมตรห้าสิบแล้วนะมั้งคะ ในปลูกโตเร็วค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่บนเขานะคะ บนภูเขา แล้วก็ ในดินเนี่ย ส่วนใหญ่แปลงนี้เป็นหิน หินแล้วก็ดินเหนียว หน้าแล้งเนี่ยดินจะแข็ง แต่เวลาหน้าฝนดินจะเหนียวค่ะ เนี่ยต้นนี้ก็มีปัญหาเช่นกัน มีปัญหาทุกต้นเลยค่ะ ในแปลงนี้ทุเรียน ก็เลยเอาทองหลางมาแก้ปัญหา เดี๋ยวเราจะมาดูผล ระยะต่อไปว่า มันจะเป็นยังไง นะคะ อายุทุเรียนในแปลงนี้อยู่ที่อายุสี่ปีแล้วค่ะ มิถุนายนนี้ก็ครบสี่ปี ค่ะ มิถุนายนนี้ครบสี่ปี นี่คือการแก้ปัญหาในแปลง
ครับ ที่นี่นะครับศูนย์การเรียนรู้ตามรอยพ่อหลวงนะครับ ที่เราเห็นนี้นะครับก็เป็นต้นทุเรียนนะครับพันธุ์โบราณจาก ทุเรียนนนทบุรีนะครับที่เราเห็นก็จะเป็นต้นทองหลางน้ำ นะครับต้นทองหลางน้ำ นะฮะ ที่เราปลูกควบคู่ไปกับทุเรียนนะครับ เพราะสมัยก่อนเนี้ยนะครับ <coughs> ผมได้ปลูกทุเรียนเนี่ย รอบละสามสิบต้น จำนวนสองรอบแล้วก็ตายหมดเลยนะครับก็ได้ไปเรียนรู้ จาก พี่นพดลนะครับให้มาปลูกทองหลางก่อน นะครับแล้วก็มาปลูกทุเรียนตามทีหลัง นะครับเพราะนั้นผมก็ได้เรียนรู้แล้วก็ เกิดคิดที่จะเกิดความคิดนะครับที่อยากจะปลูกอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะนั้นอย่างที่เราเห็นนะครับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับก็สวยพอใช้ได้ นะครับอายุก็ประมาณสองปีครึ่งนะครับสูงก็ประมาณสัก เอ่อเกือบสามเมตรละบางต้นก็สี่เมตรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราปลูกทองหลางน้ำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทำการตัดแต่งกิ่งทองหลางน้ำตัดออกไปมากหน่อยนะครับเหลือแต่ต้นเหลือแต่ต้นตอช่วงนี้เพิ่งจะ เริ่มแตกนะครับทำให้ทุเรียนเนี่ยชะงักนะครับ ชะงักการเติบโตบางต้นถึงขนาดเกือบตายเลยนะครับบางต้นก็ตายเลยนะครับ จะทำให้เห็นได้ว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยโดยใช้ทองหลางน้ำเนี่ยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยได้ประโยชน์มากมายเพราะนั้นอยากให้ทุกคนลองดูแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ